สวัสดีนะทุกท่าน นี่นะ ชาวบ้านก็ดีใจนะที่พวกผมมาร่วมงานนะท่านผู้ชมนะ ชาวบ้านเพิ่นก็ดีใจนะดีอกดีใจที่เห็นพวกผมเนี่ยมาร่วมงานนะครับ
ใจหลายที่มาที่เห็นไหนเออ
ฮะอีหยัง
เออไปส่งเสด็จกันดีใจหลาย
ไปส่งขึ้นรถไปส่งขึ้นรถดีใจจูไปเด้อค่ะ
อ๋อ โอ้จะไปส่งขึ้นรถบ่เออดีใจหลายที่มาพ้อกัน ครับผม ครับ ดีใจคือกันบ่โอ้อันนี้ก็ดีใจ ครับผมครับครับ เออ
ส่งเสด็จจ้าเด้อ
โอ้ชาวบ้านดีใจ
ดีใจหลายบ่ฮู้ว่าสิได้มา
เออ
บ่ฮู้ว่าสิได้เห็นอันนี้แม่ปอน
เออ ฮะ
แม่ปอนที่แนะนำให้นางในเฮือนด้วยนะ
อ๋อเอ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 า
จ้าเออ
นี่นะทุกท่าน
เราไปส่งให้รถก่อนพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้วก็เป็นหมู่ตาซักนี่นำ
เออมือตะสัก
เออเอา
เออ
น้ำเอออย่ามาซอยกัน
นี่
ไปเที่ยวกัน
เสี่ยวกัน
เอาไปบ่นกิน
อ่ะ สองคนนี่แหละผู้ผู้อื่น้เขา
โอ ย อันผู้อื่นบ่เห็นมาเลยอือ
อ่านเมืองเงินหมดแล้ว คนอื่นเขากลับบ้านปีใหม่
ช่วงปีใหม่เนาะ
เออ
เออ ปีใหม่เพิ่นกลับไปหาลูกหาเต้า
เฮาเลยเป่ากันอยู่ว่าคือเห็นมาว่า
แม่นแม่นแม่น
เออ เดี๋ยวมือจากมือเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอยู่
เมื่อไรว่างๆมาหายายนางไอ้เด้อเออ
ว่างๆพี่ไปหาเด้อ
เออมาหายายนางได้เออโอ้ดีใจค่ะไม่เห็นมันค่ะโอ้ยมันดีใจหลายจ้า
เออ เอา เมื่อก่อนเด้อ เออ อยู่ดีมีแห้งสวัสดีปีใหม่น้ำครับผม
ปีใหม่จ้า
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพแข็งแรง
เออผูกแขนให้ยายนางเออ
เออ
เด้อ
โชคดีปีใหม่เด้อ
โชคดี
ค่
ครับ
ใหม่เด้
ะ
ผม
อ
อ่า ไปเมื่อก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
จ้า นี่ก็เป็นเอ่อบ้านสองหลังที่เราไปทำให้บ้านเยนาง แล้วก็บ้านสามพี่น้องนะฮะวันนี้นะครับญาติญาติของเอ่อบ้านสามพี่น้องเขากลับมาจากกรุงเทพนะท่านผู้ชม ทางคุณตาคุณยายก็เลยถือโอกาสนี้จัดงานนะครับจัดงานทำบุญเนาะ
บุญเก็บกระดูก
ทำบุญเก็บกระดูกนะคุณพ่อที่เพิ่นเสียชีวิตนะ ก็ถือโอกาสนี้นะครับทำบุญไปเลยนะฮะคุณตาคุณยายบอกว่าถ้าลำพังตายายสองคนนะไม่มีปัญญาจัดงานนี้หรอกอาศัยลูกหลานที่กลับมาจากกรุงเทพญาติพี่น้องนะฮะกลับมาจากทำการทำงาน จัดงานนี้ซะเลยนะทุกท่านก็เลยกระทันหันมาบอกผมเมื่อวานเพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่งกลับมาถึงเมื่อวานนะฮะเพิ่นก็เลยจัดงาน นะผมก็ดีใจนะที่ยายนางก็มาด้วยนะทุกท่าน
แกนางเห็นเราดีใจใหญ่เลย
ยายนางเห็นเห็นเห็นเราก็ดีใจใหญ่เลยนะ แกบอกว่าให้อยากให้เราเนี่ยไปเยี่ยมบ้าง นะครับ อ่ะทุกท่านสักวันหนึ่งเนาะ สักวันหนึ่งถ้า มันว่างนะฮะ ถ้าเราว่างนะทุกท่านอยากจะกลับไปเยี่ยมบ้านแต่ละหลังที่เราไปทำให้ไม่ว่าจะเป็น อ่าเราไปทำห้องน้ำหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ อยากจะมีโอกาสเนี่ยอยากจะกลับไปเยี่ยมอยู่นะทุกท่าน นะก็หลายหลังนะ หลายหลังนะที่เราทำให้นะครับ หลายหลังนะทุกท่านเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีโอกาสเนาะ จะกลับไปเยี่ยมอยู่นะครับกลับไปเยี่ยมทุกหลังเลยที่เราทำให้ นะครับ เจนางก็บ่นคิดถึงแล้วนะฮะ เออว่าเราก็ทำเสร็จไม่ใช่จะครึ่งปีแล้วบ่
อืม
บ้านเจนางนะ
อืม
ครึ่งปีเลยเนาะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้าครบครบปีอะ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอว่างๆนะเราค่อยไปเยี่ยมไปยามนะดูว่าความเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ นะแต่ละหลังที่เราไปช่วยเหลือเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่มีบ้านมีอะไรอยู่ นะครับวันนี้เราก็มาตามคำเชิญนะฮะ
เพิ่นจะเอาโตเนาะ
ของบ้านสามพี่น้องนะทุกท่าน เพิ่นเชิญนะครับเชิญเราไปร่วมงาน ทำบุญเก็บกระดูกนะครับ
วันนี้เพิ่นห่อข้าวต้มวันนี้นะ
ห่อข้าวต้มเนาะ
แล้วก็ช่วงบ่ายนะเพิ่นก็ไปสักนายจงนายจา
อ่า
ไปตรงที่ ไปป่าช้า
เพราะนั้นก็เราก็มาตามคำเชิญเรียบร้อยนะ เพิ่นก็ นึกถึงเรานะทุกท่าน แล้วก็เมื่อกี้เนี่ย น้องชายของคนที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็ เห็นเราตัวจริงๆตัวเป็นๆครั้งแรกเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็ไหว้สวัสดีใหญ่เลยนะ แล้วก็มีจริงๆบ้านสามพี่น้องเนี่ยเขามีพี่น้องทั้งหมดสี่คนเนาะ แต่ว่าที่อยู่บ้านเนี่ยเขามีแค่สามคน
ก็คนโตเมื่อกี้นี่ไง
คนโตคนที่ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้เนี่ย
เพิ่นก็ไปทางโน้นโน้นกลับทางโน้น
นะ คนโตเมื่อกี้เนี่ยคนตัวใหญ่ๆนะทุกท่าน นะครับเพราะว่าบ้าน
เพิ่นเห็นเราตอนแรกเพิ่นก็สวัสดีเพิ่นก็
อืม
จำเราได้เนาะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเราสร้างให้สามพี่น้องก็จริงแต่ว่าคนโตเขาก็เป็นลูก เป็นลูกของคุณพ่อนี่เหมือนกันนะเพื่อนก็
แต่เพิ่นก็มีครอบครัวอืม
ถือว่าเป็นบ้านของเพื่อนเหมือนกัน ถือว่าเป็นบ้านมูลเนาะบ้านหลังนี้ที่เราทำให้เนี่ยเป็นบ้านมูลนะฮะ จะเป็นของใครนั้นสุดท้ายก็ไม่รู้แหละ นะครับก็ถือว่าเป็นบ้านของเขาเหมือนกันแหละนะครับ เพื่อนก็ ยืนสวัสดีสามคนสี่คนเลยเมื่อกี้นี้ นะครับยืนสวัสดีปีใหม่เลยเนาะ นะครับอ่ะเสร็จสิ้นภารกิจนะก็เดินทางกลับนะทุกท่าน เยนางก็ดีใจมากเลยขอเดินไปส่งเลย ขอเดินไปส่งขึ้นรถเลย เออมีโอกาสเดี๋ยวจะไปเยี่ยมไปยามอยู่เนาะเดี๋ยวจะไปเยี่ยมวันไหนเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้ง เอฟ ซี ให้รู้ล่วงหน้า เผื่อ เอฟ ซี บางท่านอยากจะมีของฝากมีอะไรไป ฝากไปต้อนเนาะนะครับ เราก็จะได้หาแบบของฟงของฝากไปเยี่ยมนะ อ่าถ้าเราจะไปเนี่ยเราก็จะ ถือของฝากติดไม้ติดมือ ขนมนิดๆหน่อยๆมาม่าปลากระป๋องก็ว่ากันไป มีโอกาสนะเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอยู่สักวันหนึ่งนะทุกท่าน นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เรามีคิวงานเนาะ เรามีคิวที่จะไปช่วยเหลือสังคมเนี่ย อีกหลายหลังอยู่พอสมควรแล้วเมื่อกี้ก็มี คุณลุงที่เคยแนะนำให้ไปทำบ้านสามพี่น้องนี่แหละ แกก็บอกว่ามีบ้านอีกอีกหลังหนึ่งนะที่บ้านน้องหอยใหญ่เอ้ยน้องหอยเล็ก ที่บ้านน้องหอยเล็กนะฮะเขาก็มีอีกบ้านหลังหนึ่งที่ น่าเห็นใจแล้วก็น่าน่าช่วยเหลือเหมือนกัน อยากจะฝากให้ทีมงานเราไปดูนะฮะ ถ้ามีโอกาสจะไปดูนะทุกท่าน จะไปดูว่าจะเข้าข่ายหรือเปล่านะ จะเข้า ข่ายที่เราจะทำบ้านให้หรือเปล่านะทุกท่านยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ